น้องอย่าให้ความล้มเหลวบอกกับเราว่าเราจะไม่สำเร็จหรือพระเจ้าช่วยไม่ได้ ถ้าพี่น้องไปดูนักธุรกิจทุกคนไม่มีใครไม่ไม่ล้มเหลวมาก่อนทุกคนเคยล้มเหลวมาก่อน ความล้มเหลวเป็นบทเรียน ที่เราจะไม่กลับไปซ้ำที่เดิม และฉลาดขึ้นกว่าเมื่อวานนี้เอเมนไหมพี่น้อง เราผิดพลาดได้เราอาจจะล้มเหลวได้อาจจะเรียนรู้สิ่งต่างๆได้ แต่อย่าให้ความล้มเหลวหรือสิ่งที่เราไม่ประสบความสำเร็จบอกเราว่าเราจะอยู่ที่นี่ เพราะว่ามันไม่ใช่เราคนเดียวเรามีพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์แผ่นดินโลกเป็น partner ของเราเอเมนไหมพี่น้อง ก่อนที่ดาวิดจะขึ้นเป็นกษัตริย์ ตอนสุดท้ายในชีวิตของดาวิดคือโดนเผาเมือง เมืองศิลากโดนเผาหมดเลย ภรรยาลูกโดนจับไปหมดเลยทรัพย์สมบัติโดนปล้นไปหมดเลย แต่หลังจากที่ดาวิดไม่ยอมแพ้ เขารับการอวยพรเขากลายมาเป็นกษัตริย์หลังจากนั้นอีกสามวัน ถ้าสถานการณ์อะไรที่เกิดขึ้นกับพี่น้องไม่มีอะไรบังเอิญทั้งนั้นพี่น้องทุกอย่างล้วนจะนำเราไปดีขึ้นเอเมนไหม ก่อนที่โยเซฟจะขึ้นมาเป็นรองฟาโรห์เมื่อคืนเขานอนอยู่ในคุก วันต่อมาเขานอนอยู่ในวัง พี่น้องคิดนะเมื่อคืนก่อนนอนในคุกคืนต่อมานอนในวัง เช่นเดียวกันชีวิตของเราพี่น้องไม่ว่าสถานการณ์พี่น้องจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ให้พี่น้องยืนหยัดกับพระเจ้า ถูกต้องกับพระเจ้าให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งรักพระเจ้าทำดีที่สุดขอบคุณพระเจ้าในสิ่งที่เรามีและให้เราไว้วางใจพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าเองจะเป็นพระเจ้าที่ดูแลชีวิตของเรา พระคัมภีร์บอกว่าขอพระองค์และพระองค์จะทำเกินกว่าที่เราจะขอและคิดได้